สวัสดีครับ ช่องไพวัน Channel ครับผม มื้อนี้เหตุการณ์เหตุด่วนครับรถชนกันครับอยู่หน้าศูนย์โตโยต้าจังหวัดศรีสะเกษครับผม รถติดแห้งครับ ติดจนยาวเหยียดแล้วครับนี่ ส่วนมื้อเช้านะครับ แต่บ่ฮู้กันครับยังโมงครับ เบิ่งก็ด้วยครับรถติดแห้งขนาดนี้นะครับ ฮอดศูนย์โตโยต้าแล้วครับแต่ว่าบ่ท่านเห็นคนตายนะครับ สงสัยรถปอเต็กตึงเขาเอาไปแล้วมั้งครับนี่
ไอ้ห่า ถ้ารถคู่กรณีเขาก็แจกอยู่ข้างทางก็เอาไปแล้ว
สงสัยเขาเอาศพไปแล้วครับผม รถกรณีอยู่ข้างหน้านู้นครับนี่ นิสสันนาวาร่าสีดำครับ ป้ายทะเบียนกับ สี่ สี่ แปด สามครับผม ครับ สี่สองศูนย์ห้าครับผม ก็ส่งไปแล้วครับยังได้ฝากติดตามช่องไพวัน Channel ไว้นะครับเด้อ กดกระดิ่ง subscribe เดี๋ยวหมูเจ้าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับผม